ลายสับปะรดที่เรานำมาถักเพื่อคลุมเสื้อนะคะ เสื้อตัวในจะเป็นเสื้อคล้ายๆเสื้อคอกระเช้านะคะ เมื่อเราถักลายสับปะรดนะคะ คลุมลงไปนะคะ ก็จะเรียบร้อยสามารถใส่ออกงานไปไหนมาไหนได้นะคะ ไม่ว่าจะไปวัดหรือไปที่ไหนนะคะ อย่างตัวนี้นะคะใส่ไปงานสีดำนะคะ ก็ออกมาก็สวยงามดีค่ะ เพื่อนๆลองฝึกทำกันดูนะคะ และที่สำคัญสามารถถอดยกไปใส่สวมตัวอื่นได้อีกนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เป็นไอเดียนะคะ จากงานแฮนด์เมด by One I will ค่ะ